เอาละครับนี่คือ pokemon emerald นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย คือผมเคยเล่น pokemon emerald จบไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพราะงั้นถ้าพูดอะไรผิดในคลิปก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ <laughs> เป็นทางการเกินไปหรือเปล่านะ ก็ขอโทษกันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ท้าสู้กับเทรนเนอร์กันเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้น่าจะท้าสู้ได้นะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มเลเวลเจ้าตัวนี้นะ อ๋อคุยกับคนนี้ได้เบ็ด Good Rod นะครับ เบ็ดขั้นสูงกว่าโอนล็อตนะ ตรงนี้ก็เทรนเนอร์นะครับ โอเคท้าสู้ได้ มีธาตุเหล็กนะครับ แล้วก็ normal เราไม่มีตัวแก้เหล็กนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราใส่คลิกตัวนี้แล้วก็ เอาตัวแก้เหล็กออกมา เอาตัวนี้มาแก้เหล็กได้ครับ มัดช็อตนะ ตรงนี้ก็จะมีอะไรให้เล่นแต่ว่าผมไม่รู้นะครับ เล่นยังไง ผมก็จะกดโนไปแล้วกันนะครับ ตัวขึ้นหน้านี่เดี๋ยวนิดนึง เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวขึ้นหน้าสักหน่อยนะครับ โอเคก็สองตัวนี้แหละ ดีละ ตัวนี้ธาตุพิษน่าจะชนะได้ง่ายนะ โอเค อันนี้ธาตุมืดโจมตีไม่เข้านะครับ เอาตัว สายฟ้ามาแล้วกัน มีท่าใหม่มาลองนะ Thunderbolt เดี๋ยวลองดูใช้ดู ไปเยี่ยง ท่ามันแรงนะ แต่ว่าไม่มีผลเสียอะไรเลยเหรอ มันแรงแล้วใช้ได้บ่อยเลยนะรู้สึก มาตรงนี้ก็เจอสตีเวนนะครับ ฉันสตีเวนไงที่เจอกันในถ้ำเดฟอร์ด ไซรัสซอยู ไฟฟันได้ไรสิ Short of Pokemon Do you think my business nowhere to meet again somewhere ก็ไม่ได้มาบอกอะไรนะครับ เหมือนแค่มาบอกว่า หวังว่าจะได้เจอกันอีกครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา ตัดต้นไม้แล้วก็เอาเบอร์รี่กันตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร ตรงนี้มีเทรนเนอร์นะครับ น่าจะเทรนเนอร์ธาตุนกปะ โอเค Spark ครับ โอเค นกล่างสอง Spark ตรงนี้ก็น่าจะเทรนเนอร์ธาตุนกเหมือนกัน เดี๋ยวเราเก็บไอเทมข้างบนนี้นะครับ Hyper Potion Run ตรงนี้มี Double Battle ท่านี้มีไอเทมอะไรให้เก็บหรือเปล่า น่าจะมีไอเทมลับนะ อ้าวไม่มีไอเทมเลยเหรอ มันควรจะมีไอเทมลับแถวนี้สิ ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไร โอเคครับ Double Battle รู้สึกจะเป็นธาตุมืดนะครับ แอปโซ แต่ผมต้องเปลี่ยนตัวละ โปเกมอนเปลี่ยนตัวนะครับ เอา ฮาริยามะออกมา แล้วก็ ตัวนี้ก็ Wing Attack ได้ Visual Throw เลยครับ แล้วก็ Wing Attack เป็นตัวหนึ่งที่เท่นะแอปโซ อันนี้มี ไอเทมครับ Ultra Ball ไม่มีไอเทมลับอะไรแถวนี้นะครับ ตรงนี้มี Double Battle โอเคครับลองสู้ดู เป็นธาตุแมลง ขอโจมตีตัวนี้ด้วยท่านี้แล้วกัน Spark แล้วก็ Wing Attack ข้างบนนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะเทรนเนอร์ ธาตุพืช อันนี้เป็นพืชพิษสามารถใช้พลังจิตได้ อ๋อโดนดูดนิดนึง กรูม อันนี้ก็เป็นพืชพิษเหมือนกัน ใช้ Psychic เลยครับ โอ้นี่ขนาดใช้ Psychic เลยนะ เป็นโปเกมอนที่ พลังป้องกันเยอะนะครับ ป้องกันกายภาพป้องกันเวทสูง ผมจำได้ เพราะผมก็มีใช้อยู่ตัวนี้ เดี๋ยวเรารักษา โปเกมอนกันนิดนึงนะครับ ใช้ Antidote ตรงนี้ เป็นเบอร์รี่เก็บได้นะครับ ในบ้านก็น่าจะมีเบอร์คนแจกเบอร์รี่ด้วยเหมือนกันนะ เก็บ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  เก็บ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  ในบ้าน ขอดู Berry Master House บ้านปรมาจารย์เบอร์รี่นะครับ โอเค You may call me the Berry Master บางทีเธออาจจะเรียกฉันว่า Berry Master I am fulfilling Berry license everyone deserve for one ได้พลอตเบอร์รี่มา Why this thing take another ได้ No mail berry sure for sure visit be sure to visit the pretty petal flower shop to near Las Bolo Let the flower fill the world เมืองอะไรนะ Go Berry base the world make proud that he does Go อะไรวะ ไม่เล่นกิจกรรมอะไรพวกนี้ โอเค เมื่อกี้เขาบอกถึงเมืองอะไรนะ ใช่เมืองนี้หรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะ เดี๋ยวเราเดินทางขึ้นเหนือกันนะ เพื่อไป ตาม เมือง ท่านี้ก็เทรนเนอร์เยอะนะครับต้องท้ากันเยอะเลย โอเคเริ่มจาก เทรนเนอร์คนนี้ที่เป็น ผู้ใช้แมลงนะครับโอเคชนะ เก็บ move ไว้ใช้กับเทรนเนอร์กันนะแถวนี้เทรนเนอร์เยอะ ถึงโปเกมอนป่ามันจะค่อนข้างเลเวลเยอะก็เถอะ ก็อดใจไว้ก่อนนะครับ ฟาร์มกับเทรนเนอร์ไว้ แมลงอีกแล้วมีแต่ผู้ใช้แมลงแถวนี้เหรอ ผู้ใช้แมลงไง พิกสกูล ใช้แมลงอีกแล้ว ชนะได้อย่าง ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับโอเคเท่านี้ เดี๋ยวเราเช็คโปเกมอนเรากันนิดนึงนะโปเกมอนเราเวลน้อยก็น่าจะมีตัวนี้แค่ตัวเดียวที่เวลน้อย โอเควิ่งไป โอ้โปเกมอน เทรนเนอร์ ที่เป็นผู้ใช้แมลงทั้งนั้นเลย Hyper Potion ครับ น่าจะหมดแล้วนะ ลงโจมตีโทษทีเพื่อน ตัวนี้คืออะไร Through fire by catching bird Pokemon and hiding somehow but turn out the HM move called fire. I know that about a long time ago. โอเคบ้านหลังนี้เต็มไปด้วย นกนะ I heard about a cave called Cave of Origin ฉันเคยได้ยิน เกี่ยวกับ ถ้ำที่ชื่อว่า ถ้ำแห่งต้นกำเนิด People Humor Spirit of Pokemon Record something like that happen เป็นข้อมูลที่อาจจะไกลหน่อยนะถ้ำแห่งต้นกำเนิดน่าจะเป็นพวกยักษ์น้ำแข็งหรือเปล่าพวกเลจิอะไรเงี้ย ยักษ์หินยักษ์เหล็กยักษ์น้ำแข็งนะ ยักษ์ตามยุคสมัย ตรงนี้มี โอ้ผมไม่ได้เอาจักรยานนี่มาจักรยานอะโครไบค์มานะครับ ก็เลยเล่นกิจกรรมแถวนี้ไม่ได้ มันเป็นจักรยานมาร์ชนะครับมันเล่นกิจกรรมตรงนี้ไม่ได้ โอเคก็ไม่เล่นแล้วกัน อะไรอะ Secret Power Big Glass Secret Base โอเค คนนี้ใช้ธาตุพืช น่าจะสู้ได้นะครับ โอเค Psychic ตัวต่อไปก็เป็นพืชเหมือนกัน โอเค Confusion อ๋อ โอเค ติดพิษนิดหน่อยนะครับ โอเค แก้พิษให้เรียบร้อยนะ ไอตัวนี้ธาตุอะไรนะ น่าจะเป็น fighting ปะ fighting กับพืช โอเค super effective รู้สึกจะเป็นตัวที่ดีอยู่นะ แต่ว่าผมไม่รู้วิธีว่า ไอตัวนี้ต้องหายังไงอ่ะเคยเห็นฝรั่งใช้อ่ะ เคยดูช่องฝรั่ง ตอนสมัยผมเล่นโปเกมอน แรกๆอ่ะแบบยังจบเกมไม่ได้ ผมดูช่องฝรั่งแล้วก็เห็นเขาเล่นกัน อยากได้อยู่นะ แต่ก็ไม่รู้วิธีทำนะครับ โอเคไป ตรงนี้เทรนเนอร์ ธาตุน้ำนะครับ เอ้า พัฒนาร่างเวล30พัฒนาไวมากเลยนะเนี่ย เคอเรียนะครับ พัฒนาร่างเป็น กาเดเวอร์ ชื่ออ่านยากที่หนึ่งนะครับ เอา Psychic ไปกิน โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวขึ้นหน้าสักนิดนะครับ เดี๋ยวผมอยากจะฟาร์มเลเวลเจ้าตัวนี้สักหน่อย Super Potion รักษาไป ตัวนี้เราสามารถใช้จักรยานอะโครขึ้นมาได้ โอเค แต่ว่าก็เป็นแค่ทางลัดทางหนึ่งเฉยๆ ผมจะฟาร์มเลเวลตรงนี้ไปด้วย อ้าวตรงนี้ไม่มีเทรนเนอร์ อ๋อ มี double battle นะครับ แต่ว่า อยากจะสู้แบบ ซิงเกิลมากกว่า ก็ขอฟาร์มแบบนี้แล้วกันนะครับ โอเค แก๊ส Thunderbolt ไปเลยครับ เอาแรงๆไปเลย ปิดเกมไปเลยครับ เรียนรู้ท่า ล่อนะครับ ไม่ใช้นะ yes นั่นเป็นท่าคำรามไล่โปเกมอนนะครับ ตอนนี้เป็นธาตุไฟ Thunderbolt ไปเลย อันนี้เป็นธาตุดินน่าจะโจมตีเข้ายาก โอเคโจมตีไม่เข้าเลยด้วยซ้ำ เฮ้อ ธาตุน้ำอะนะ ตัวนี้น่าจะแพ้น้ำคูณ4 Water Gun แค่ Water Gun ก็จอดแล้วนะ มันแพ้น้ำสูงมาก ตรงนี้น่าจะ Fighting เป็น Flying ป่ะ โอเค เป็น Flying นะครับ อันนี้เป็น Flying กับพืชนะครับ โจมตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แถวนี้ โอเค ตรงนี้มีกิจกรรมอะไรให้ทำหรือเปล่านะครับ We standing look out here. Hey, you stay away from the weather institute is not safe. อันนี้คือ lab อะไรสักอย่างนะครับ Weather Institute มันอ่านว่ายังไงนะ Weather in C in in sti in stature in sti in this in statue statue in statue weather institute น่าจะเป็น สถานีสภาพอากาศอะไรสักอย่าง แบบว่ากรมอุตุอะไรอย่างงี้ป่ะ กรมอุตุนิยมวิทยา คุยกับกระถางต้นไม้ <laughs> มีของอะไรรับอยู่หรือเปล่า ตรงนี้รักษาโปเกมอนได้ครับ ตรงนี้จะเป็นกิจกรรม ลุย ตรงนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวคุยกับเด็กคนนี้ก่อน เป็นอัพสตาร์ไม่ได้บอกอะไรสำคัญครับ หรือว่าสำคัญแต่ผมแปลไม่ออกแค่นั้นแหละ ธาตุมืดกับน้ำ Spark ไปเลย แต่ Spark ไปก็ ติด Rogue Skin เฉย Spark มันเป็นท่าประชิดตัวแหละทำไมมันติด Rogue Skin วะ โดนสะท้อน damage จากRogue Skin นะครับ ผมก็งงๆนิดหนึ่ง โอเคตรงนี้มี double battle ผมอยากสู้แบบซิงเกิลมากกว่านะครับ พวกนี้ก็ควรจะอ่านปะเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องอยู่นะ โอเค อ่านหน่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องอยู่ We Team Aqua appear whatever anything rare this file โอเค ไม่ได้เนื้อเรื่องอะไรเลย อันนี้น่าจะต้องอ่าน เพราะว่าเป็นหัวหน้าใหญ่ หัวเราะนะครับ You going to meddle Team Aqua Affair? Absolutely fearless, simply ignorant or both. You so cute, you are disgusting. I will pull down Kitty. Aqua Admin Shelly would like to battle. คานิฮา ติดลบสกิลนิดหน่อยนะครับ โอ้โห ติด Intimidate เอา Thunderbolt ไป Quick Attack โอเค Do disgusting this strong นะเธอนี่หน้าแข็งแกร่งแบบน่าเกลียดมาก <laughs> disgustingly strong นะครับ แข็งแกร่งแบบน่าเกลียด โอเค มาดิเนาะ Team acquire about now they you what make you want sniff around pushing it away. Have situation here. Team Magma Mob pasted the weather in sister. They appear to be for MT Pi MT Pi ครับจำไว้ MT Pi. We must any more time here. We have to hurry to MT Pi to Team Magma just you wait. ขอบคุณขอบคุณที่ ขอบคุณพวกเราปลอดภัยแล้ว We might vote on thanking of this Pokemon ได้ Castform มาครับ เป็นโปเกมอนพิเศษที่สามารถเปลี่ยนธาตุได้ตามสภาพอากาศนะ No Transfer to PC บล็อกหนึ่ง Change shape เท่านี้เหรอ โอเค รักษาโปเกมอนกันอีกสักนิดนะครับ โอเค MT Pi นี่ตรงไหนนะ MT Pi ตรงนี้ปะ MT หรือ TM ปะ MT Pi นี่ตรงไหน มันก็น่าจะ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่รู้มันแค่เป็นชื่อมันแค่เป็นชื่อเฉยมั้งเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวรู้เองนะนั่นแหละนะครับ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าโอเค ไม่มีนะครับ ผมจำได้ว่าตรงนี้ถ้า ออกมาแล้วน่าจะได้สู้กับเพื่อนของเรานะครับโอเคไป let's go มาทางนี้ข้างล่างนิดนึง แถวนี้สามารถจับ ปลาตีนได้นะครับ มันเรียกว่า ไอตัว ฟีบาร์ปะฟีบาร์น่าจะชื่อว่าฟีบาร์ครับโปเกมอนที่คล้ายๆแบบเมจิคาร์ฟอะไรเงี้ยแบบร่างแรกไม่ค่อยเท่ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่แต่ว่าร่างพอมาเป็นร่างสองมันจะแบบเท่มากครับหล่อมากโอเค เจอเพื่อนมา So this where you been looking for Pokemon. Let me see how good you got. I will test you. Now this battle. So battle. อยู่ๆก็ได้รับการทดสอบนะครับจากเพื่อนเพื่อนอยากทดสอบนะความแกร่งของเรา ธาตุไฟ เอา Thunderbolt ไป ธาตุสาย อันนี้ธาตุน้ำกับบินแพ้สายฟ้าคูณ4จัดการไปเลย ธาตุพืช ผมจะฝืนดู Thunderbolt ครับ โอเค ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ว่า Quick Attack Quick Attack โอเค Good enough search for Pokemon anywhere. I give you this, try this out. HM02 มันคือท่าบินนะท่า fly เอาไว้บินข้ามเมือง ได้ แต่ว่าต้องมีเหรียญยิมของเมืองต่อไปก่อนนะถึงจะใช้ได้ Anyway, I have to move along. โอเค ไปน้ำหน้าครับแล้วมีตัวอะไรมาอีก สกอตนะครับ55 way to go ทันจา Pass trainer riding a bike. You beat the trainer. Did you pretty obvious that can into obtain for three gym next except our gym will see you. ต้องไปเจอเขาอยู่เมืองถัดไปเหรอ โอเค พักก่อนไหม เดี๋ยวเราไป รักษาโปเกมอนกันนิดนึงนะครับ โอเคจากนั้นผมก็จะทำการเซฟนะแล้วก็จะ ขอบอกลาเพื่อนๆในคลิปนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ